เซอร์ไพรส์วันเกิดเป้ย ซึ้ง คิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก วันนี้ 28 ธันวาคม 2563 เป็นวันเกิดของสาวเป้ย อายุครบ 41 เซอร์ไพรส์แรกของวันเกิดเธอก็คือเซอร์ไพรส์จากแก๊งเพื่อนๆจัดให้ เตรียมงานสุดน่ารัก ให้พร้อมเค้กที่เธอเผยว่าเป็นเค้กที่ชอบมากที่สุด พร้อมระบุความในใจว่าที่สุดของที่สุดต้องยอมให้เพื่อนโอ นอกจากโอจะเป็นทั้งแม่งานทำทุกๆอย่างเป็นตัวตั้งตัวตีทั้งหมดแล้ว ยังออกแบบเค้กได้ถูกใจที่สุด เป้ยอยากจะบอกโอว่ามันเป็นเค้กที่ถูกใจที่สุดในชีวิตเป้ยเลยใดๆมากกว่าความสวย สิ่งที่สำคัญคือความตั้งใจที่โอทำให้ โอบอกเป้ยว่ารู้ว่าชอบสกี และเห็นว่าปีนี้ไม่ได้ไปสกี เลยทำเค้กสกีให้ ความน่ารักพิเศษก็คือในเค้กมีกันทั้ง 4 คน เป้ยป๊อปโปรดและปาริน โอบอกอีกว่าเห็นไหมปารินได้ไปสกีด้วยแล้ว ขอบคุณโอมากๆเลยนะ เพราะเป้ยไม่เคยบอกใครเลยว่าการได้ไปสกีเป็นที่ที่ทำให้เป้ยมีความสุขที่สุด เป้ยชอบและตั้งใจอยากจะทำมันให้ได้ที่สุด เพราะว่า skill การเล่นกีฬาของเป้ยติดลบมาก แต่สกีเป็นกีฬาที่เป้ยพยายามตัดความกลัวทุกอย่างออกไป ซึ่งมันยากมากสำหรับเป้ยเพียงเพื่ออยากจะได้สกีพร้อมลูกไปอยู่ในจุดวิวที่สวยๆได้ถ่ายรูปพร้อมเพื่อนๆ ถึงวันนี้อาจจะได้แค่ถูถ่ายแต่ในเค้กโอก็ทำให้เป้ยได้ไปอยู่จุดสูงสุดคือสีดำ ขอบคุณโอมากๆที่ใส่ใจรายละเอียดที่สำคัญ โอยังรู้อีกว่าเป้ยชอบเสื้อสกีตัวนี้ที่สุด เลยเลือกชุดนี้มาทำให้ต้องยอมใจเขาจริงๆ และขอบคุณพี่ปอจิ๋วที่ช่วยกันออกแบบเค้ก สักวันหนึ่งเป้ยจะขึ้นไปเล่นสีดำเหมือนพวกพี่ให้ได้นะคะ ปกติเป้ยเป็นคนทานแต่เค้กกาแฟ โอรู้ไหมว่าเค้กก้อนนี้เป้ยทานเยอะมาก และมันก็อร่อยที่สุดในโลก เพราะมันมาจากเพื่อนที่ชื่อโอ ขอบคุณมากๆนะเพื่อนรัก รักและรักที่สุด พร้อมกับบอกว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนจริงๆ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเจ้าตัวเสียน้ำตาตั้งแต่เดินเข้ามาในงานกันเลยทีเดียวค่ะ